With you in the middle.
สวัสดีครับ วันนี้มาเราจะมา อะไรวะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเกรียนกันในโหมด เอฟ พี เอส นะครับ เกรียนมาเกรียนนะครับ มาเกรียน เดี๋ยวผมจะเล่นเอา <laughs> อันหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ คือผมจะมาเกรียนโดยเอา sniper มายิง มายิงเขาให้ตาย โอเคไหม อ่าเหยื่อรายแรกครับ เราไปดูกันเลยครับ ผมจะไม่พูดนะครับ หรือพูดดีวะ พูดเลยดีกว่า เออ เสียงแบบนี้ผมเพิ่งตื่นนอนนะครับ ให้ปิงกูเยอะจังวะ นะฮะ ใช้ปืนอื่นตัดตัดไปก่อนนะครับ กูติดเหี้ยอะไรเนี่ย เอาใหม่ อ่า เอาคิวให้ตามนะ ผมกลัวมือผมไปหยุด ไปไปหยุด เฮ้ย ปืนเหี้ยอะไรวะ อ๋อ ปืนในนี้ผมก็หาอยู่ครับ แต่ ตอนนี้หาแรกไม่ได้ อุ้ย กู หลงอีก เดี๋ยวครับ แป๊บหนึ่งใช้ โอเค ปืนนี้มันรัวครับ มันรัวแม่งแรงด้วย ทั้งแรงทั้งนิ่ง ผมว่าตานี้ยากแล้วแหละ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง อยู่ไหนวะ นี่ไหนวะครับ เลือดก่อนแล้วกู เฮ้ย โอ้แล้วกูไม่ยิงวะ นี่ครับปืนเนี่ย แรงนะครับแรงเนี่ยจะดูถูกปืนเก่า ฉลาดเว้ย เลงอะไรกูเนี่ยฮะ กูจะทำ mission โอ้ย ชิบหายแล้วครับ เอาจริงดีกว่า ไม่อยากแพ้นะฮะ อู้แรงกว่าไอ้สัตว์เอ้ย กูยิงอะไรกูเนี่ย เออ โดนสะกิดเบาตาย เอาใหม่ครับเอาใหม่ อืม ไม่อยู่เลย เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ โอเค เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันโดนวิ่งเร็วๆอะครับ ชิบหายดูชื่อนี้ก็รู้แล้ว กูแพ้แน่ เอาแล้วไม่ไม่วิ่งไอ้สัส โอ้โห กับฐานได้กู ดูชื่อเขาก็โหดแล้วครับ นี่ไงคุณนึกเลย เอาก็อยู่เฉยๆเนี่ย กูมีสูตรเล่นอยู่ เอือ คุย ปืนเขาแม็กเยอะกว่านะครับเกี่ยวไหมสัตว์ ดูครับเขายืนแรกนี่แรกไม่ได้เลยนะปืนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้นะ เล่นอะไรมึงเล่นอะไรสัตว์ เงียบฟังเสียงนะครับ เงียบ เงียบไป เงียบ <laughs> กีวไม่ได้กดลุกขึ้นนะครับ นะนี่ แม่งแค่ยิงพื้นกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์ ปืนโคตรพ่อแม่แรงเลยเหี้ย นะขอสัก คิวไม่ได้เหรอ อือ โอ้ยลูกของมึงไม่ได้อย่ามายุ่งกู โอ้ย คิวมันไปตามนะสุดท้ายมันก็แพ้อยู่ดี กูจะไปแล้ว โอ้โหทำไมวิ่งไม่หยุด กูมี อาร์ พี จี <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่า complete แล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเช็คดูแป๊บจะแถบอะไรแป๊บนึง โอ้เลยสิบสี่นาที งั้นกูอย่าเพิ่งลาดีกว่ามาเล่นต่ออีกสักตาไหม โอเคนะ อืม เมื่อกี้ผมได้แค่คิวเดียวเองเอาสักอีกคิวหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ลูกซองที่ยิงศัตรูที่อยู่ระยะใกล้ อืม กูรังเกียจมากเลย พวกเย็ดแม่ เฮ้ย หืม ปืนผมไม่อยากไปใกล้มันนะครับลูกซองเนี่ย โอ้โห ปืนที่อะไรวะเนี่ย โอ้แล้วก็เดินไปไหนกูเนี่ยโว้ยสัตว์ เคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลยดีไหมเนี่ยไอสัตว์ อืม จบไหม ไปแม็กยังเออ โอ้โห โคตรโหดสัตว์เลยพวกนี้ โถ่เด็กสัตว์รวมนี้มึงเกะกะไอ้สัตว์ กูได้ไปเป็นกูไปแล้วไอ้เหี้ยมึงยิงกู โอ้ย มึงยิงกูมึงเหรอ ฮะ เอ๊ะ มึงนั่งยิงอย่างนี้เลยนะ อ๋อเฮ้ยมันสี่แล้วนี่หว่า อ๋อกูตายเยอะ อ๋อ เอาเอาอีกมันยังไม่ครบเวลาอีกนะครับเอาใหม่เอาอีก นี่สิบสามนาทีเลยเหรอ นั้นก็เล่นจบแมตช์นึงแล้ว ผมจะตัดคลิปไปก่อนนะครับ อ่าโอเคนะแล้วก็ จะตัดมาอีกทีตอน บอกวิธีสุ่มนะเผื่อได้ปืนนะ อ่ะกูกดผิดโหมดอีก รู้สึกว่าสไนด่านนี้แรงเหี้ยๆเลยครับ ใครเจอได้มึงจุ้งไอ้สัส เจ็บ อนาคตนะครับช anel นี้ก็อาจทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกมอื่นๆบ้างนะครับไม่ใช่คุกกี้กับ Point Point Blank อย่างเงี้ย แล้วก็อุ้ยกูตกใจ มันจะมี Point Blank แล้วก็ Headshot นะครับ ส่วนมากในคลิปนี้ แต่ Point Blank นี่ผม จะไม่ค่อยทำนะ ผมว่ามัน หมอพาอุ้ย อะไรของมึงเนี่ย ฮะ เอาเอายิงไม่โดน ปืนฟรีใช่ไหม เดี๋ยวสัตว์นะ กูยืนยิงนะเอา เอา อะไรของมึง สัตว์ตกใจ นะฮะอ้าวไอ้เหี้ย อ่ะลบ อืม จะตายแล้ว จบครับ <laughs> บอกแล้วสไนมันแรงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับตัดมาอีกทีตอนครบเวลานะครับเดี๋ยวจะสุ่มของ โอ้ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเฮีย โอเคครับมันถึงเวลาแล้ว ผมมีสูตรนะครับสูตร คลิปที่แล้วแม่งก็โอ้โห อุตส่าห์ได้ปืนดีแม่งไม่ได้กดถ่ายนะครับนี่ให้หมุนหมุนหมุนเข้าปุ๊บ รอ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดเข้าไปครับแล้วก็ห้ามแตะครับ ปืน วึง ไอสัตว์ ขายหน้าเลยกู <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าผมจะทำรีวิวไปแล้วนะคืนนี้นะ เคลียร์นะ อนาคตก็คงจะน่าจะเปิดได้อีกมั้งมั้งนะครับ หายากโคตรๆเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดี สวัสดีครับ
With you in the middle.